ทุกคน ปิ้งไก่ซื้อมาใหม่ๆ เห็นบ่ อันนี้น้องแอปกิน ลืมหยังยายพร แซ่บ ต้มปลา มะเขือเทศ เจ้ารับภาระซักผ้าให้มันเหรอซุมื้อนี้ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ตาปะ
เห็นหุ่นคือเปิดไฟ
บ่เห็นหุ่ง คอย ลูกโดด เผ็ด เป็นหมารอก่อนนะคะ ให้คนกินก่อนนะคะรวยๆ อืม อืม หัวปลา มื้อนี้ต้องกินเติมพลังไว้หลายๆจ้ะเพราะว่า เวียกหลายแฮง ลูกสาวหยุดโรงเรียน5 มื้อ เล่นเต็มที่เลย ทุกซอกทุกมุม มื้อนี้ก็ต้องเมี้ยนทุกมุม <laughs> เพราะว่าเขาเต็มที่มาแล้ว เขาก็ต้อง เก็บให้เขา ไปโรงเรียนมื้อนี้มื้อเดียวหยุดอีก3 มื้อ สุดยอด เพราะว่า เขาสลับกันเรียนนะจ๊ะ เดี๋ยวฮะติดมือ รอกันลูก ลูกโดดจ้ะ เอาเรื่องอยู่ บักพริกกับบักพริกที่แม่ปลูก บักพริกเข้าปลูก บักพริกเนี่ยสารพิษตกค้างเป็นอันดับ2นะ อันดับ1เป็นผักซี่ ผักชีฝรั่งมาจ้ะ เบิ่งจากรายการอันคนแจกรถมา คือเห็นเนาะสมัยตะกี้ ซื้อน้ำรถซื้อแล้วบ่ได้ล้างได้ตำเลย หน่วยบ่งามคือสิซื้อเนาะเฮาก็ซื้อเอาแต่หน่วยงามๆ หารู้ไหมว่าเขาฉีดยา ลูกโดด อีแม่ปลูกกินสบายใจ ลองข้อจ้ะ จริงๆคนท้องเขาบ่ค่อยให้กินอยากให้กินเผ็ดดอกมันเจ็บท้อง เคยเจ็บท้องกับพ่อเทื่อนึงไปหาหมอหมอบอกทนเอาหน้าว่ะ พอหมอก็บอกอันให้ยา หมอแล้วบอกให้กินยาหยังเลยเลยล่ะ บอกให้ทนอย่างเดียว ลูกโดดลูกโดด ยังกินได้อีก ลูกโดดอีแม่ อันนี้หาผักชีบ่เป็นคนบ่มัก ผู้คนเขาก็กินเนาะเขาบ่มัก ลูกโดดเอาลูกโดดอีกก่อน มักกินลูกโดดในต้มปลาแล้วก็บักเขือเทศในต้มปลา บักเขือเทศ ตักมาเบิดล่ะ หลายแต่น้ำพี่น้อง หลายแต่น้ำ ลูกโดดลูกโดดอีกละอีกอันหนึ่ง อ่ะนี่บักพริกอีแม่ปลูกนะจ๊ะ แม่หนูเนี่ยเราก็ปลูกตามเรามักนะ ปลูกไว้ ให้ลูกสาวให้ลูกเขยได้กิน เราบ่กินเผ็ดอยู่แล้ว แล้วก็ปลูกไว้ปลูกจนได้ขาย บักแข้งเราปลูกไว้หน้าบ้าน แม่ค้าที่เขาเอิ้นรถพุ่มพวงนะจ๊ะ เขาก็ถามซื้อ ถามซื้อก็ขาย มีคนคนหนึ่งเคยแบบว่ามาเก็บเอาเต็มถุงใหญ่ๆเลยนะ เหมือนเขาจะเก็บไปขายอ่ะ เขาเอาถุงมาใส่ เก็บแล้วก็บ่ฮ้องขอนะ เพราะว่าโอเคหนึ่งอ่ะเฮาก็ปลูกนอกบ้านเฮาเนาะแต่ว่าเฮาก็ปลูกข้างบ้าน ตรงข้ามเพราะว่าเพิ่นเอิ้นเฮาไปปลูก ตะกี้ ข้างบ้านหน้าบ้านแล้วก็ ทางขวามือเนี่ย โทษพี่น้องมันสิเป็นป่าเบิดเลย สิเป็น หญ้าคงหญ้าคาขึ้นเต็ม บัดนี้อีแม่เลาเห็นว่ามันรกเนาะ เลาก็ถางให้ พอตอนนี้เขาเลาถางให้ปุ๊บ บ้านข้างๆเนี่ย มันเหมือนว่า บ่มีคนเช่าบ่มีคนอยู่อะนะ เลาก็เลยไปปลูก ทีนี้ พอไปปลูกแล้ว บ้านหน้าบ้านเอิ้นเลาไปปลูกอีก เถียงกันอีกเอิ้นเลาไปปลูกอีกเลาก็ปลูกเต็มเลย จากค่าน้ำมาเนี่ย บ่ถึงร้อยอะพี่น้อง ขึ้นมา300อ่ะล่าสุดจะ400แล้วจ้ะเพราะว่าเขาก็ขึ้นหน่วยกิตนำเขาเอิ้นหยังก็ ขึ้น ค่าน้ำอ่ะ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ น้ำบ่แม่นน้ำประปาเด้จ้ะเป็นน้ำบาดาลขึ้นมารวมทั้งเบิดก็ หน่วยละ9บาท หน่วยละ9บาท เบิดแล้วเบิดแล้ว อันนี้ถ้าสามีนางอยู่เด้อสามีนางจะกินเหงือกปลาแต่นางบ่กินนางกินบ่เป็น เดี๋ยวนี้ต้องนั่งกินข้าวผู้เดียว ตอนเช้าเหงาๆเพราะว่าลูกก็ไปโรงเรียน แม่ก็มีภาระ แม่ไปส่งน้องชายน้องชายหนูเนี่ยจ้ะ เพราะว่าหนูก็ท้องอยู่ แล้วก็มีภาวะแท้งคุกคาม เราก็ขี่รถที่มันแบบว่าตกหลุมดู๋ๆบ่ได้เนาะ แม่เราก็เลยเฮ็ดเอง แต่ว่าคลอดมาแล้วเราก็ต้องไปเฮ็ดเองคือเก่า คิดว่า บัดคราวนี้ก็ ต้องมานั่งกินข้าวผู้เดียว แล้วก็ไปส่งข้าวส่งน้ำส่ง น้องไปเฮ็ดงานเนาะอีแม่แล้วก็จั่งมากินข้าว พอ เดี๋ยวสิไป ขัดพื้นหน้าบ้าน เพราะว่าบ่ได้ขัดโดนแล้วมันเป็นปูนซีเมนต์นะจ๊ะ แฟนหนูเพิ่นราดปูนซีเมนต์เบิด บาดนั้นนี่พอราดแล้ว กวาดออกมันก็ออกอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเราก็เลี้ยงหมาเลี้ยงหยังเนาะ มันก็ต้องมีการล้าง อย่างต่ำๆนี่เดือนหนึ่งน่าจะเทื่อหนึ่งควรจะ แล้วเราก็ล้างเวลาเราขัดอะขี้ดินขี้ดอนมันก็ออกเบิด แต่มันก็สิเปลืองน้ำแหน่ มากินไปก่อน ท้องใหญ่อะพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อครบ7 เดือนจ้ะ ก็สิดีอยู่ดอก ว่ามันก็สิดีอยู่ บางมื้อวาน หมาหนูมันคือสิถูกยาเบื่อคือสิถูกหยังคือ แต่รู้โตนมันนอนตรอมใจตั้งแต่ บ่าย 2บ่าย 3จนค่ำเนาะหนูก็ท่าเบิ่งจนดึก ท่าเบิ่งว่ามันสิไปตอนใดจั่งซี้นะ แต่รู้โตนมันปานนั้นนี่ก็ไปจุดธูปบอกเจ้าที่ว่า ถ้าจะให้มันไปก็อย่าให้มันทรมาน ถามว่าเป็นหยังคือบ่พาไปหาหมอ เพราะว่าลิ้นมันห้อยแล้ว ลิ้นมันห้อยแล้วตามันค้างแล้ว ที่เราเห็นน่ะเนาะเฮาใจเฮาคิดว่า จั่งใดมันก็บ่รอดอะเหมือนคนน่ะเวลาสิไปมันก็สิตา สิค้างแบบมันเหมือนกับว่าสมองมันตายอะนะจ๊ะ แต่ว่าเฮาเวลาเฮาไปลูบหัวมันก็หลับตาแผล็บๆๆๆอยู่เดะแต่ว่ามันหั้นบ่ตีง มันบ่ได้ เรียกร้องบ่ได้ทุรนทุรายเหมือนตอนที่ว่ามันถูกยาเบื่อตอนนั้นนะคือก็บ่รู้ดอกว่ามันถูกยาเบื่อบ่แต่มัน นิ่ง มันนิ่งไปเลย บาดนี้หนูก็ไปอุ้มมาเนาะ คือตอนที่ว่ามันนั่นมันก็อยู่ ในป่าฝั่งบ้านอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มันก็เลยไปอุ้มเข้าบ้านว่า คิดว่า ขนาดคนเราสิตายเนี่ย ยังอยากตายในบ้าน เลยไปอุ้มเข้าบ้านมา ก็ลูบหัวลูบหยังป้อนนมป้อนหยังมันก็เฉยมันก็บ่กิน ถ้าเทียบใส่คนเหมือนเป็นอัลไซเมอร์ ปานนั้นนี่ เราก็ท่าเบิ่งมันเนาะ ว่ามันสิไปตอนใดจั่งซี้นะ แต่ก็บอกเบิดบอกตอน มันยังหายใจนั่นแหละก็บอกว่า ด้วน ด้วนเอ้ยอโหสิกรรมให้แม่เด้อ แม่ก็อโหสิกรรมให้ด้วน ถ้าบักหลาสิไปก็อย่าสิได้ทรมาน เนาะบีก็บอกมันแบบนี้ ปานนั้นนี่ ก็ท่าเบิ่งมันก็หายใจมันก็หายใจอยู่ จนเรากินข้าวแลงแล้วพู้นล่ะ กินข้าวแลงแล้วก็ทุ่มกว่า 2 ทุ่มอิหยังซี้นะย่างออกไปเบิ่งอีกมันก็ยังหายใจอยู่ คิดว่าจะรอดคิดว่าน่าจะรอดคิดว่านะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไปบอกเจ้าที่เจ้าทางแหละว่าคันสิไปก็อย่าให้มันได้ทรมานคันมันสิหายก็ให้มันหาย บอกจั่งซี้อะ บาดนั้นนี่ หนูฝันเนาะ น่าจะประมาณตี 3ตี 4บ่เกินนี้ หนูฝันว่ามันเซา เหมือนมันนั่ง มันก็นั่งเลยเด้ มันก็นั่งกระดิกหางด้วนๆมันนั่นแหละ หางมันด้วนเนาะ หมาตัวนี้แบบว่าหนูเก็บมันได้เนาะ แบบว่า มันมีหมาพิทบูลบ้านหลังหนึ่งอะ มากับเจ้าของนั่นล่ะ มันกัด มันถืกกัด มันถืกกัดแล้วอะ หนูก็เลยเอามันไปรักษาว่ารู้โตนเนาะ จักเจ้าของมันอยู่ไสน่ะนะ หนูก็มาอยู่แต่งงานเขามาอยู่นี่ใหม่ๆ จักเจ้าของมันอยู่ไส ก็เลยตัดสินใจพามันไปหาหมอ หลังจากนั้นก็เลี้ยงมันเลยบัดเนี่ย ก็ 5 ปีอยู่นำกันมา ตั้งแต่หนูบ่ทันได้ท้องลูกคนแรก เอามันมาเลี้ยง ท้องเลย หลังจากที่รอลูกตั้งโดนเนาะ นั่นแหละ บัดนี้อัน ตี 4 ย้อนกลับมาซะก่อน ตี 4 ก็ฝัน ฝันว่ามันเซา ฝันว่ามันหาย บัดหนูก็ตื่น แต่หนูยังบ่กล้าย่างออกมาเบิ่งเด้ เพราะว่าในใจอะย้านคิดว่ามันไปแล้ว คือแบบว่าบ่อยากเห็นน่ะนะ ถ้าเห็นก็ต้องมีหมู่ จนแฟนหนูอะออกจากห้องมา ลาวก็ไปขุดหลุมขุดหยังไว้เนาะ พอลาวก็เห็นว่ามันตายแล้ว ลาวก็ไปบอกหนูว่า บีจะไปดูด้วนไหม หายแล้วเหรอพี่ บีว่า <laughs> บีก็ว่า หายแล้วเหรอพี่ ด้วนไปแล้ว แกว่าเงี้ย แฟนหนูน่ะ จากคนที่แบบว่าบ่มักหมาเด้จ้ะ แต่ว่าเฮาก็เลี้ยง เฮาก็หยัง ฮักคือลูกเลย ถึงแม้ว่าบีอาจจะบ่ได้เลี้ยงแบบดีที่สุดนะ แต่ก็ว่าเลี้ยงให้เขาผ่านโลกของเขามาน่ะ คือสมัยแต่กี้ฝนตกก็เปียกแม่นบ่ล่ะ อันนี้ฝนตกเขาก็มีที่กำบัง มีบ่อนอยู่ เขาก็มีกิน ได้กินดีจากที่ต้องไปจกขยะจั่งซี้นะ กินไก่ซุมื้อเลย หลังจากที่เฮาพลิกชีวิตเขาอะ ถึงจะบ่ได้ดีที่สุด แต่ชีวิตเขาก็ดีขึ้นเนาะ ไห้นำจน คือตอนไห้น่ะ ไห้ตอนที่มันบ่ทันได้ตาย ว่ารู้โตนมัน ไปอุ้มมันมาเนาะ ไปอุ้มมันมาแล้วมันคอตก มันเมื่อย มันหยังจั่งซี้นะ บอกมันเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านเนาะ ด้วนเนาะ เข้าบ้านเฮาเนาะ หนูก็เอามันมาวางไว้ตรงที่มันมักนอน วางไว้กองดินกองทรายอะ ตรงที่เขามักนอนเนาะ มันจะมัก ด้วนมันจะมักนอนกองทราย ก็เอามันมาวางไว้ อ่ะไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกต่อดนล่ะ เสียเวลาครึ่งชั่วโมงเลยนี่ตั้งกินข้าว บ๊ายบาย